สวัสดีเพื่อนๆมิตรรักนักเล่นเกมทุกท่านด้วยนะครับ <laughs> คือคลิปนี้จะแบบมาเร็วไปเร็วเคมเร็วสักหน่อยนะครับ คือมีน้องคนหนึ่งนะครับมาโวยวาย <laughs> นะครับ ว่าเฮ้ยพี่ พี่คิดจุพี่โกหกกันหรือเปล่านะครับไอ้กระบี่สงครามเนี่ยมันหายังไงพี่ผมหาทั่วแมปแล้วหาไม่เจอเลยนะครับ ผมก็ถามไปว่าเฮ้ยน้องน้องหาทั่วแมปจริงหรือเปล่านะครับจริงเหรอนะครับ แมวมาร้องแล้วนะสงสัยจะกินข้าว <laughs> อ่ะเรารีบอัดเรารีบไปไปหาแมวผมก่อนแล้วกันนะครับคือนะครับ กระบี่สงครามเนี่ย คือ มัน drop อะมันจะ drop อยู่ชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นสองชั้นสามมันจะไม่ drop นะ นะครับต้องต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนเนาะเอ๊ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ คือส่วน ส่วนการหามันอะมันมันแบบ ไม่ไม่การันตีนะว่าเฮ้ยจะ drop ที่เดิมหรือเปล่าตรงนั้นตรงนี้นะคือมันแบบ มันจะสุ่มแหละสุ่ม drop นะครับ สุ่ม drop ใน map นี่เลย ต้องหาต้องเดินดูนะครับเนี่ยต้องเดินดูแบบนี้เลย เราไม่สามารถแบบเนี่ยกดคลิกไปได้นะครับเราต้องเดินหาเองเนาะ อ่ะระหว่างเดินหาก็ ให้สังเกตดีๆนะครับสังเกตรอบข้างดีๆเนาะ คือมันแบบ มันจะแบบเด่นเป็นสง่าเลยนะครับ เออรอดูนะรอดู ถ้าตรงไหนมัน drop มันจะเป็นแบบแท่งดาบกระบี่ตั้งเลยนะครับ ต้องดูข้างๆด้วยนะครับ สังเกตข้างๆด้วยนิดนึงเนาะ อ่ะนี่นะครับเห็นแล้วนะครับ เนี่ยเห็นป่ะ ถ้ามัน drop มันจะแบบ ตั้งตะการตาแบบนี้เลยนะครับ แล้วไอ้ตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นป่ะเห็นเลขตรงนี้หรือเปล่าครับเลขตรงนี้นะครับ นี่คือเวลานะครับเวลาหมดอายุมันนะครับ เหลืออีกห้าสิบห้านาทีนะครับ ถ้าไอ้เวลานี้หมดอะ มันก็จะไปไปเกิดจุดใหม่นะครับ หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้แบบนะไม่ไม่ไม่ได้แบบมาเฝ้าดูมันนะครับ เก็บไปเลยนะครับกระบี่สงครามอ่ะมันเก็บได้ไม่จำกัดนะครับเราสามารถเก็บได้เรื่อยๆเลยเนาะ ส่วนนะครับอ่ะสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับเก็บเราจะได้อะไรนะครับ เก็บแล้วนะครับเราจะได้ นี่นะครับเป็นเอ่อ เป็นรูนรวนกระบวนท่านะครับเนี่ยเห็นปะ เพิ่มมาแล้วนะครับ รูนกระบวนท่านะครับเนี่ย เราได้มา เอ๊ะ พอเก็บหมดแล้วนะครับเก็บเก็บหมดแล้วอ่ะมันจะหายไปนะครับเนี่ยสังเกตเห็นว่า มันจะไม่มีแล้วนะครับ ต้องรอนะครับรอเวลารอเวลามันเกิดใหม่เนาะ ส่วนมันจะเกิดตอนไหนอันนี้ก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า มันจะเกิด สี่ถึงห้า ชั่วโมงหรือเปล่านะครับ หรือว่าชั่วโมงต่อชั่วโมงเลย หรือว่าสองชั่วโมงเกิดทีหนึ่ง อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เราไปหาแมวกันนะ บ๊ายบาย